มีคนอยากให้บอกว่าให้ผมอะขึ้นมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกรณีเงินเยียวยา ห้าพัน ผมพูดไม่เยอะหรอกครับผมพูดแค่นั้นแหละเท่าที่คลิปที่ออกมาเนี่ยแต่เดี๋ยวจะพูดต่อแน่นอนเพราะมันมีล่าสุดเมื่อเช้านี้เห็นแล้วว่ามี คนบุกเข้าไปที่กระทรวงการคลังไปโวยวายเกี่ยวกับเรื่องเงิน ห้าพัน แล้วพูดในสิ่งที่ควรพูดแทนพี่น้องคนไทยประชาชนทั้งประเทศ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆที่รักประชาชนคนไทย ทั้งประเทศทุกท่านนะครับ ผมประธานบอยนะครับขออนุญาตเข้ามาไลฟ์สดพูดคุยกับพวกเรานะครับ ใครรับสัญญาณแจ้งเตือนว่าผมมาไลฟ์สดแล้วก็ช่วย เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ แจ้งด้วยว่าเสียงสัญญาณผมชัดเจนดีไหมนะครับ เบื้องต้นก็ขออนุญาตพูดคุยกับคุณในช่วงวิกฤตโควิด สถานการณ์อาจจะดูเหมือนดีขึ้นนะครับ ระหว่างก่อนเข้าเรื่องคุยกับพวกคุณก่อนนะครับเพื่อที่จะรอ แฟนคลับท่านอื่นเข้ามานะฮะ คลิปผมทุกคลิปมีประโยชน์หมดเตือนทุกคนใช้ได้จริงหมดภาษาชาวบ้านครับไม่ต้องไปหลักการวิชาการมากมายแต่แดกไม่ได้นะ เราก็พูดกันแบบตรงๆอย่างนี้แหละครับนะเพราะนั้นเนี่ยเวลานี้แล้วประชาชนคนไทย ต้องมารับชะตากรรมแบบสงกรานต์เงียบเหงากลับไปเป็นวันครอบครัวก็ไม่มี จะอยู่กับพ่อแม่พี่น้องแต่เนื้อต้องตัวก็ไม่ได้ก้มกราบก็ไม่ได้หอมแก้มก็ไม่ได้กอดก็ไม่ได้ อยู่กันมีปัญหากันรักกันโอบไหล่โอบคอลูบหัว ก็ไม่ได้ มันเป็น โรคระบาดที่โคตรจะโหดร้ายเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลานี้อย่าได้มีสิ่งใดมาซ้ำเติมพวกเราและพวกคุณอีกเลย นะครับ ขอให้มันเป็นวันที่ดีขึ้นโดยเร็วก็แล้วกันนะฮะไม่ว่าเชื้อตัวนี้จะเป็นเชื้อเพราะคนบอกว่า พระเจ้าจะล้างโลกหรือตามพระคัมภีร์หรือจะตาม หลักการทางวิทยาศาสตร์ว่ามีคนผลิตขึ้นเพื่อทำลายมวลมนุษยชาติอะไรก็แล้วแต่ แต่พวกเราล้วนเป็นผู้ถูกกระทำ ก็ขอให้มันผ่านตรงนั้นไปได้ด้วยเร็วก็แล้วกันผมไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เวลานี้เนี่ยที่เราจะต้องมาคุยกันแล้วก็คือว่าพวกคุณต้องอยู่บ้าน พวกผมต้องอยู่บ้านผมก็กักตัวครั้งที่สองเนี่ยเนื่องจากมีภารกิจแล้วคงต้องหยุดยาวละนะครับเป็นวันที่ห้าครับวันนี้วันที่ห้าละเพราะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยอยากจะบอกพวกคุณว่าเรามาเตือนกันใน ในสิ่งที่เราจะมาเจอ ทับถมกับปัญหาชีวิตไม่ได้เพราะเวลานี้เนี่ยโจรภัยผู้ร้ายรูปแบบอื่นๆมีอยู่เยอะมากครับ คุณจะเห็นข่าวในแต่ละวันเลยไม่ว่าคุณจะเปิดบ้านทิ้งไว้เอาคนแก่เฝ้าบ้านเฝ้าร้านทิ้งไว้คุณก็จะเจอพวกที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรก่อนจะถึงยุคกะลียุคอ่ะมันก็จะมีประมาณอย่างเงี้ยครับหากินไม่ได้ประชาชนอดอยาก เหนื่อยยากมากมายไม่รู้กูจะทำยังไงกูเอาตัวเองติดคุกยังมีข้าวกินในคุกกูเอาถือยาบ้าขึ้นโรงพักแล้วติดคุกดีกว่า ก็มีให้เห็นมาแล้วเดินถือเข้ามาในโรงพักเลยก็เห็นมาแล้วก็ยังชื่นชมเขาเหล่านั้นว่าไม่วิ่งราวไม่วิ่งไปปล้นไปฆ่าคน มันก็ถือว่ายังมีจิตสำนึกที่ดีนะครับเอาตัวเองเข้าคุกโดยใช้ช่องว่างทางกฎหมายเหล่านี้ใช้บทบัญญัติทางกฎหมายเพื่อเอาตัวเองเข้าไปไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเป็นการสุ่มเสี่ยงในการทำ นะครับเพราะนั้นเนี่ย คุณจะเห็นเลยครับว่ามันมีเรื่องอย่างเนี้ยมีมิจฉาชีพมีเหล่าโจรผู้ร้ายเข้ามาเพื่อที่จะบอกกับสังคมว่าก็ในเมื่อกูไม่พอกิน ก็ในเมื่อดูแลกูไม่ได้ก็ในเมื่อสวัสดิการแห่งรัฐมันเข้าไม่ถึงกูหรือกูทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นกูเป็นโจรเลยดีกว่า แต่พวกเราที่ยังไม่คิดอย่างนั้นเราจะมาเจอสภาพเป็นผู้ถูกกระทำซ้ำๆแบบนี้ไม่ได้ ต้องมาระวังโรคภัยไข้เจ็บต้องระวังการรักษาตัวเองกักกันตัวเองการ ระวังตัวเองให้อยู่ในมาตรการของพรกฉุกเฉิน ไม่ถูกดำเนินคดีไม่ติดโรคติดภัย เหล่านี้พวกเราอ่ะต้องมาระวังกันขนาดนั้นแล้วจะต้องมาระวังสิ่งที่ผมกำลังจะบอกพวกท่านอีกเหรอ แต่ถ้าผมไม่บอกไม่ได้รู้อะไรมาก็ต้องบอกเป็นคนอย่างผมผมพูดหมด เข้าเรื่องครับ ไปรษณีย์ตอนนี้ส่งวัสดุหรือเคอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะส่งพัสดุ หนึ่งเลยร้องขอว่า อย่าเรื่องมากตอนกิจการไม่ดีมึงก็ออกมาโวยวายนะ เอาเป็นผมพูดถึงบริษัทขนส่งพัสดุและอะไรก็แล้วแต่นะ หลายๆบริษัทรวมถึงไปรษณีย์ไทยรวมถึงเคอรี่รวมถึงระบบจัดส่งอะไรที่มันอยู่ในประเทศตอนเนี้ยท่านมารับภาระกับระบบการขนส่งให้กับพี่น้องประชาชนตอนที่ช่วงมีโควิดระบาด เขาไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เขาต้องพึ่งพวกท่าน messenger อย่างพวกท่านไม่ว่าจะส่งของ ไม่ว่าจะส่งไปรษณีย์สำคัญเอกสารสำคัญหรือสั่งอาหารแห้งอาหาร ที่มันมีการควบคุมในระยะเวลาอัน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 จำกัด กรุณาทำหน้าที่ของท่านเมื่อก่อนออกมาโวยวายโอดโอย โวยวายโอดโอยว่ากิจการไม่ดีคนน้อยต้องมาแข่งขันกันนู่นนี่นั่นระบบจึงรองรับให้มีการส่งได้เร็วขึ้นแต่มาพอตอนนี้ครับ ประชาชนเริ่มหันไปเพ่งเล็งพึ่งท่านเพราะวันนี้ต้องพึ่งได้แต่ท่านแล้วล่ะ ในพื้นที่ก็ต้องพึ่งเกี่ยวกับแก๊ปเกี่ยวกับแพนด้าฟู้ดอะไรก็รู้ที่เขาออกกันมาสารพัดยี่ห้อ ออกมาเพื่อที่จะมาส่งของให้ยอมเสียแพงหน่อยหรือยอมกินกับข้าวที่เราไม่ได้ซื้อเองแต่วานเขาซื้อแล้วจ่ายตังค์เยอะหน่อย เขาก็ยอมตรงนั้นแล้วนะครับเพราะเขาต้องพึ่งสิ่งเหล่านี้แล้วเขาต้องใช้ การกักกันตัวเองตามมาตรการเพราะไม่อยากไปสุ่มเสี่ยงเป็น ภัยพิบัติเข้ามาสู่ตัวเองจะต้องมาติดโรคติดเชื้อแล้วก็ไม่ไปโดนการ ดำเนินคดีอาญากับเขาในอนาคตอีกตามมาตรการของรัฐเป็นต้นเพราะฉะนั้นเวลานี้ผมถามว่า สิ่งที่ส่งถ้าท่านรับหน้าที่ตรงนี้จากพวกเราไปแล้วก็ทำหน้าที่กันให้เต็มที่อย่ามาโอดโอยเหมือนเมื่อก่อนถ้าเวลานี้ท่านได้รับเต็มที่แล้วท่านก็ทำใช้เวลานี้เป็นโอกาสของท่านไปซะ เรื่องที่หนึ่งผมพูดอย่างนี้ก่อนเกริ่นหัว เรื่องที่สองสาระสำคัญของคลิปนี้ผมบอกพวกคุณจงระวังให้ดีแล้วส่งคลิปนี้ไปให้มากๆสำหรับพวกเรานะครับตอนนี้เนี่ยเวลาสั่งของทางพัสดุสั่งอะไรก็แล้วแต่ในเพจ Facebook เพจอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้คุณอยู่บ้านคุณไม่ทำอะไรไปมากกว่าที่จะเปิดคลิปวิดีโอ หรือ YouTube หรือดู Facebook ตามสถานการณ์ออนไลน์สดๆในแต่ละวัน การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใน Facebook คุณจะเห็นเลยว่ามีแต่การส่งกับข้าว มีแต่การส่งสินค้าที่มันเป็นจำเป็นกับการอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะกินได้เลยหรือรอระยะเวลาหรือมันจะต้องจะส่งในภายในระยะเวลาหรือแม้กระทั่งสิ่งของอุปโภคจำเป็นเช่นเจลล้างมือ ผ้าปิดจมูกหน้ากากอนามัย จะออกมาขายกันเกลื่อนกลาดเยอะเพจมากมายคุณจะเห็นอย่างนั้นอยู่ตลอด แต่วันนี้ครับภัยร้ายที่มันแฝงออกมาคือผมเจอแบบนี้และลูกน้องเจอแบบนี้บ่อยแต่ไม่ได้แดกกูหรอก ผมจะบอกก่อนเลยว่าไม่ได้แดกกูหรอกคืออะไร อย่ามาซ้ำเติมประชาชนบางคนส่งของตรงเวลาส่งของถูกต้องตามสเปคส่งของให้เขาได้แดกได้ทันก่อนที่มันจะหมดอายุ หรือใช้สินค้านั้นได้ทันและตรงสเปคตามที่เขาซื้อในราคาหลักร้อยหลักพัน ผมจะบอกพวกคุณให้ระวังให้ดีนะครับตอนนี้เวลาคุณจะซื้อสิ่งของอะไรก็แล้วแต่คุณแค่กดเข้าไปใน Facebook มันก็จะขึ้นข้อความเด้งเข้ามาในกล่องข้อความทางคุณทาง Messenger เลยว่าคุณสนใจสินค้าประเภทไหนหรอจะสั่งสินค้าประเภทไหนหรอ เวลาคุณคุยกับเขาตามสเปคสินค้าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับดูหมดแล้วดูราคาดูสระตะดูนู่นดูนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วกรุณาถามเข้าไปด้วยว่าถ้าของมาถึงขอจ่ายเป็นการ จ่ายปลายทางนะครับ แล้วคุณเห็นไหมยังมีเงื่อนไขอีกว่าทำไมจ่ายปลายทางต้องแพงกว่าโอนเลย หนึ่งเลยกูไม่เข้าใจว่าทำไมโอนเลยมันถูกกว่าห้าสิบบาทยี่สิบบาทแปดสิบบาทกูไม่รู้มึงหรอก แต่มันเป็นวิธีที่กูจะต้องมานั่งคิดว่าอ่ะโอเค ถ้ารับสภาพความเสี่ยงว่าจะได้รับเงินที่หลังแล้วมาเก็บเงินปลายทางแล้วต้องจ่ายตังค์เพิ่มสำหรับค่าธรรมเนียมเหรออ่ะอันนี้ถ้าพอเข้าใจได้ถ้าพอเข้าใจแล้ว ยอมจ่ายปลายทางไปซะ ถ้ายอมจ่ายปลายทางทำไมถึงบอกอย่างนั้นการจ่ายปลายทางถ้ามันจะยี่สิบบาทห้าสิบบาทยอมจ่ายปลายทางครับเพราะอะไรครับสินค้ามาคุณกรุณาแจ้งกับคนที่ส่งของคุณด้วยว่าถ้าสินค้ามาขอแกะดูได้ไหมด้วยนะ พวกคุณอย่าไปเกรงใจพวกมันนะ เกรงใจมากพวกคุณจะมีแต่โดนเหยียบย่ำแล้วก็โดนซ้ำเติมแล้วก็เดือดร้อนสม่ำเสมอซ้ำซากนะผมบอกก่อน คุณพิมพ์เข้าไปในบล็อกข้อความเลยว่าสินค้าถ้าส่งมาแล้วขออนุญาตตรวจดูเปิดกล่องก่อนรับได้หรือไม่ คุณจำไว้นะครับ บุรุษไปรษณีย์เคอรี่ หรือคนที่เอาของมาส่งอ่ะ เราสามารถที่จะไม่รับสินค้าก็ได้ถ้าเรามีความรู้สึกว่าในกล่องน้ำหนักไม่ใช่มีความสุ่มเสี่ยงว่ามันจะไม่ใช่สินค้าเราแล้วถามว่ากูจะรู้ไหมซึ่งก่อนหน้านี้รูปแบบการทำของมิจฉาชีพเช่นกูสั่งผ้าปิดจมูกสมมุติ น้ำหนักประมาณเนี่ยเปิดออกมาแม่งเป็นเสื้อในตลาดนัดที่แม่งเก่าแล้วแม่งเป็นผ้ายัดผ้าคีริ้วมาหรือเป็นผ้าแบบผ้าวนนะเคยเห็นนะผ้าวนพี่มันมาเอาเศษผ้ามาเย็บวนๆกันอะแล้วมากลายเป็นผ้าเช็ดเท้าผ้าเช็ดผ้าเช็ดโต๊ะอย่างเงี้ยน้ำหนักพอๆกันกับสิ่งที่เราสั่งอะ พอเปิดมาแล้วมันไม่ใช่คุณพังไงฮะคุณเสียหายแล้วของเหล่านี้ส่วนมากจะขายในราคาหลักร้อย สินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะซื้อทางพันออนไลน์ส่วนมากจะเป็นหลักร้อยหรือพันต้นๆเพื่อป้องกัน การซื้อให้คุณรู้สึกว่าเออวะซื้อความซวยเออวะช่างแม่งเหอะพันกว่าบาทที่เกียจไปฟ้องมันใช้ความขี้เกียจฟ้องของพวกคุณเนี่ย วันหนึ่งมันขายได้สักร้อยลายห้าสิบลายมันก็รับเงินเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วครับ เพราะนั้นเรื่องเหล่านี้มันเป็นช่องว่างที่มันจะซ้ำเติมประชาชนมันจะซ้ำเติมพวกคุณเหล่านั้นถามว่าอ้าวพี่บอยแล้วทำไมมันจะสามารถขอเปิดได้เหรอ ก็ทำ ทำลายลักษณ์อักษรเขียนลงไปในบล็อกข้อความเลยว่าผมขออนุญาตเปิดได้ไหมผมก็มีข้อมูลได้เดี๋ยวคุณจะขอดูหลังไมค์ให้ดูได้เลยผมก็เขียนลงไปใน Facebook เลยครับเขียนเข้าไปในบล็อกข้อความ Messenger เลย ว่าของที่ส่งมาตามสเปคอย่างผมสั่งซื้อหน้ากากอนามัยเนี่ยโอ้ยคุณ present ของคุณโคตรสวยหรูเลยเพราะคุณก็ก๊อปจากที่อื่นมาลงไง เฮ้ยมันไม่ใช่ของคุณป่ะวะกูก็มีสิทธิ์คิด พอถามว่าเออทำไมไม่ใช่ของคุณหรือมันใช่ของคุณเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นของที่เราอยากใช้อยากใช้หรือเปล่า ผมก็เลยบอกไปว่าพี่ครับถ้าเก็บเงินปลายทางผมยอมจ่ายปลายทางเต็มจำนวนนะครับยอมจ่ายแพงกว่าแต่ผมขอเปิดดูสินค้าข้างในนะครับ เขาบอกไม่อนุญาตให้เปิดถ้าไม่อนุญาตไม่เปิดไม่เป็นไรครับพี่ผมขอบคุณมากผมไม่สั่งครับจบ มันดีกว่าครับคุณเชื่อผมเถอะผมเจอมาเยอะ บางคนคุณไปดูข่าวเดี๋ยวเปิดเจอกางเกงในเก่าเจอเสื้อในเก่า สั่งเสื้อแม่งไม่ใช่เป็นชุดเด็ก แต่มันกลายเป็นแบบเป็นของที่เราไม่ได้ต้องการแต่น้ำหนักพอกันบางคนเปิดมาเจอสับปะรดอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งไม่ใช่เขาสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้า ผมบอกว่าผมเปิดเนี่ยผมไม่ใช่ว่าผมจะเปิดดูว่ามันเป็นผ้าหน้ากากอนามัยตามที่สั่งนะครับแล้วผมไม่เอาผมไม่ใช่กูไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นในการที่กูไปสั่งของที่กูอยากได้แล้วพอมาในสิ่งที่อยากได้แล้วกูไม่เอากูคงไม่เสี่ยงภัยขนาดนั้นหรอกครับ แต่ไอ้ที่กูจะต้องเสี่ยงคือสิ่งที่คุณส่งเข้ามานี่แหละแล้วเวลาเปิดเจอแล้วมันไม่ใช่พอมันไม่ใช่ผมไม่อยากฟ้องร้องเพราะมันหลักร้อยหลักพันแต่ว่าคุณนะเก็บตีเนียนแดกวันละห้าสิบหกสิบลายคุณก็ได้ไปเท่าไหร่แล้ว ผมถึงออกมาบอกพี่น้องประชาชนพอดีว่ามีคน inbox มาหาผมเป็นเนื้อหาคล้ายๆกันก็เลยต้องบอกก่อน มีคนอยากให้บอกว่าให้ผมอะขึ้นมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกรณีเงินเยียวยา ห้าพัน ผมพูดไม่เยอะหรอกครับผมพูดแค่นั้นแหละเท่าที่คลิปที่ออกมาเนี่ยแต่เดี๋ยวจะพูดต่อแน่นอนเพราะมันมีล่าสุดเมื่อเช้านี้เห็นแล้วว่ามี คนบุกเข้าไปที่กระทรวงการคลังไปโวยวายเกี่ยวกับเรื่องเงิน ห้าพัน แล้วพูดในสิ่งที่ควรพูดแทนพี่น้องคนไทยประชาชนทั้งประเทศขอบคุณมากๆที่พูดแทนที่พูดแทนผู้เดือดร้อนขนาดนั้นคุณเป็นหน่วยกล้าตายมากๆเพราะคุณต้องปิดแมสไปพูดแล้วคุณต้องไปพูดในฐานะการนำไปชุมนุมสุ่มเสี่ยงกับการโดนดำเนินคดีแต่คุณก็ยังทำพูดเพื่อประชาชนอยู่ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวสรุปผลยังไงเดี๋ยวจะมาพูดต่อให้คุณฟังในวันต่อไปกันแล้วกัน แต่วันนี้ต้องบอกพวกคุณก่อนว่าวันนี้พวกคุณต้องอยู่บ้านเยอะขึ้น ต้องเก็บเงินเยอะขึ้นคิดอะไรใช้อะไรต้องคิดแล้วคิดอีกเพราะนั้นเวลาเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกคุณให้หมด บอกไม่หมดไม่ได้ครับ ถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไม เราต้องอยู่บ้านแต่เราต้องเสี่ยงภัยว่าเราสั่งของเพราะเราออกไปไหนไม่ได้แต่พอสั่งของกลับมาไม่ใช่สเปคไม่ใช่สเปคไม่ว่าเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่ของที่เราสั่งเลยแต่แม่งแดกตังกูไปแล้ว มีขนส่งหลายๆขนส่งที่เคยมาส่งที่บ้านผมเขาจะรู้ดี ประธานบอยมันแกะของนะครับ แล้วมันจะโทรถามต้นทางด้วยให้มันแกะไหมถ้าไม่ให้แกะเอากลับแล้วกูไม่จ่ายตังค์เป็นอย่างนี้บ่อยครับก็ไม่ให้กูแกะ ก็กูคุยแล้วมึงให้กูแกะแต่ถ้ากูแกะมาเป็นของที่กูสั่งกูไม่ได้มองหรอกว่ามันเป็นอะไรแต่ถ้ามันมีความรู้สึกว่า หนึ่งแม่งเป็นยาบ้าปะวะกูก็ไม่รู้แต่กูคงสั่งมาคงไม่มีใครกล้าส่งยาบ้ามาตามที่กูสั่งหรอกแต่ถ้าสั่งแล้วเป็นยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายเราไม่ได้สั่งแต่มันมาเองไอ้นั่นควรสมควรเชื่อได้ว่าแม่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายหรือโดนกลั่นแกล้งหรือไม่เพราะมันมีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นมาแล้วไง อย่างที่พี่อัจฉริยะไปช่วยคนออกมาคุณเข้าใจไหมฮะ แต่ต่อมาครับเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ของที่เราสั่งมาแม่งไม่ใช่ของที่เรา ที่เราสั่งอะหลักร้อยหลักพันเราก็เสียดายแล้วนะพวกคุณก็ต้องพึงเสียดายเพราะมันก็เงินหลักร้อยหลักพันมันก็อยู่ได้หลายวัน แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าสั่งเข้ามาแล้วแล้วมันยิ่งไม่ใช่แล้วคุณยังปล่อยมิจฉาชีพให้มันทำอย่างนี้กับพี่น้องประชาชนคนอื่นๆอยู่ได้เนี่ย คุณก็ไปบอกพวกเขาแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆเดี๋ยวผมก็ให้ เจ้าหน้าที่เขาลง YouTube ไปเพิ่มเพราะใน Facebook ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะแม่งปิดกั้นกันปิดกั้นการมองเห็นผมหลายรูปแบบอยู่ก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ครับ เดี๋ยวนี้มันก็หลายเรื่องผมไม่อยากจะมาอะไรเยอะก็ถือว่ายังโชคดีที่ยังมีเครือข่ายของสำนักข่าวหลายๆสำนักช่วยกระจายความรู้ช่วยกระจายสิ่งที่บอกเตือนสังคม ไปได้คุณก็เตือนเตือนพี่ๆน้องๆคุณนะครับแชร์ไปเยอะๆเพราะผมเองเนี่ย ก็อยากให้พวกเราเนี่ยอยู่บ้านกันแบบสบายใจไม่โดนซ้ำเติมไม่ว่ามาตรการรัฐจะช่วยถึงเยียวยาถึงครอบครัวถึงฐานรากถึงบ้านเราจริงหรือไม่ไม่จริงเราไม่รู้หรอก แต่วันนี้เราต้องมาคิดก่อนว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าเราอยู่เราจะใช้ชีวิตอย่างไรกับการที่ฝากคนซื้อของซื้อของแล้วส่งของมาตรงไหมไม่ใช่ไม่ตรงเปิดมาเสียความรู้สึกเสียตังค์ไปหลักร้อยหลักพัน แล้วก็ปล่อยพวกเฮี้ยนั่นมันลอยนวล จำไว้นะครับเวลาสั่งของให้มันมาส่งปลายทางเก็บตังค์จ่ายตังค์ปลายทางเท่านั้นแล้วถามเขาด้วยว่าถ้าส่งของปลายทางขออนุญาตแกะดูว่าเป็นของที่สั่งไหม ถ้ามันบอกว่าไม่อนุญาตให้แกะสำนึกไว้ได้เลยว่ามันก็หลอกมึงนั่นแหละก็ถ้ากูเป็นพ่อค้ากูจะขายของมึงแล้วกูจะให้มึงแกะดูว่าของกูส่งมันใช่ไหมกูจะปฏิเสธทำเหี้ยอะไรล่ะก็กูก็ต้องให้คุณดูสิครับ เพราะนั้นน่ะถ้าของมันตรงกันอย่างที่สั่งคุณก็ต้องรับนะครับเออก็ตอบตกลงกันไปตรงนั้นเลยครับ แล้วสุดท้ายแล้วไอ้บริษัทที่ส่งของมันก็จะโทรถามอ๋อเขาอนุญาตให้เปิดครับแต่พี่ก็เปิดพี่สบายใจพี่ก็รับของพี่ก็จ่ายตังค์ มันจะได้ไม่เสียหายจะได้ไม่สุ่มเสี่ยงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่มันจะซ้ำซากในการทำร้ายพวกเราอย่างนั้นนะฮะ ยังไงฝากด้วยคลิปนี้นะครับก็ช่วยๆกันแชร์ไปเพื่อประโยชน์ของพวกเราที่อยู่บ้านกันแบบนี้ที่ต้องไหว้วานคนมาส่งของให้ไหว้วานคงมาส่งอาหารให้ ส่งสิ่งอุปโภคบริโภคให้ไม่อยากให้เสียสเปคเสียความรู้สึกเสียตังค์ฟรีครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล